สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ PlayDooTV นะครับเล่นอะไรก็ดูไปนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับช่วงถามมาตอบไปนะครับ episode ที่2นะฮะผมก็ช่วงคำถามมาตอบไป episode ที่2นะครับก็ช่วงนี้นะครับกับคำถามที่ว่า สัตว์เลี้ยงนะครับหาจากไหนครับพี่นะฮะก็เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับอีกคำถามหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสัตว์เลี้ยงหาจากไหนสัตว์เลี้ยงหาจากไหนครับพี่ นะครับโอเคผมก็จะมาตอบคำถามให้เคลียร์กันเนาะ นะครับผม ก็ สัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะนี่จะตัวอีกตัวอะไรเนี่ยก็ไม่รู้นะจะกระต่ายก็ไม่ใช่นะก็ไม่เชิงนะฮะ ก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยงในเกม Cabal 2เนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งหมดอยู่2ประเภทนะครับผม นะฮะนั่นก็คือ1นะครับ drop หาในเกมนะครับกับที่2นั่นก็คือเติมเงินซื้อนะครับอีกแล้วนะฮะก็เหมือนกับสัตว์ขี่เลยนะครับก็คือ หาในเกมเอาเองนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเติมเงินซื้อนะครับก็ง่ายหน่อยนะฮะ โอเคนะพูดถึงสัตว์เลี้ยงที่หาในเกมกันก่อนดีกว่านะครับเอาแล้วมันหาจากไหนล่ะ นะฮะหาจากไหน นะฮะ ก็ง่ายๆเลยครับแค่ลงดันนะลงดันนะครับ dungeon นะฮะ dungeon ประจำ map นะครับ ถ้าเป็น map นี้ น่าจะอยู่ตรงนี้นะใน map ที่เป็นปุ่มสีแดงๆเนี่ยนะครับนั่นก็คือ dungeon ประจำ map นั่นเองนะฮะ ก็ ไปลงตาม map ไอ้ dungeon ตาม map นะฮะ นะครับผมมันก็จะ drop ที่มันจะ drop ตรงตัวบอสของ dungeon นะครับบอสตัวสุดท้ายของ dungeon พอดีนะครับผมแต่ก็โอกาส drop มันก็อยู่ที่ดวงนะครับก็ถ้าได้ง่ายก็ได้เลยนะครับบางทีลงแทบตายบางทีกว่าจะได้ก็ ยากเหมือนกันนะครับอันนี้ผมลงประมาณ3รอบนะครับถึงจะได้ตัวนี้มานะฮะ ก็ดวงอยู่ดวงนะดวงดีก็ได้ง่ายนะครับดวงไม่ดีก็ลำบากหน่อย นะครับ นะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง อะไรนะผมก็จะพูดเลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่ต้องใช้เงินซื้อนะครับผมแล้วก็จะมีความน่ารักน่าชังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นพวกแมว พวกสุนัขจิ้งจอกพวก หมาหรืออะไร <laughs> พวกสุนัขอะไรเงี้ยฮะโอเคแล้วก็เข้ามาที่ แคชช็อป นะครับ ก็เข้ามาที่เมนูเพจนะฮะก็เป็นเลือกเพจ นะฮะ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีขาย2ตัวนะครับ ผมก็จะเป็นนกแก้วนะกับ สุนัข นะฮะ Golden Retriever นะครับผมนะก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่าชังนะฮะ นะครับ ก็ใครที่มีเงินเติมหรือว่ามีกำลังเติมของเราก็อยากได้สัตว์ที่น่ารักน่ารักเนี่ยก็ ใช้เงินตรงนี้ซื้อได้นะครับ ก็จะได้สัตว์เลี้ยง สุดน่ารักของคุณมาใช้นะครับ นะฮะหรือว่าจะ มีความท้าทายนะครับ ความพยายามอยากได้ของฟรีนะครับ ก็ไปหาเอาจากบอสในดันนะฮะ มันก็จะสุ่ม drop นะครับ ผมก็ไม่ได้ง่ายๆนะฮะ ก็ได้ยากเหมือนกันนะครับ นะครับผมนะก็ มันพูดง่ายๆเลยก็คือว่ามันระหว่างสัตว์เลี้ยงที่ซื้อเนี่ย สัตว์กับที่ drop ในเกมเนี่ย คือความสามารถมันก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ คุณก็เป็นแค่ ทำได้แค่ตัวที่วิ่งตามเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็ เอาไว้แค่ใส่ skill เสริมนะครับ เหมือนในภาคแรกเลยนะฮะที่ ทำเป็น slot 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 ใส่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 เข้าไปเนี่ยนะฮะก็จะเราก็เอา skill ไปสุ่มเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้แค่ limit ก็อยู่ที่ 10 skill เหมือนเดิมนะครับ ก็คล้ายๆกับภาคแรกนะฮะ นะครับผม นะฮะ ก็ต่างกันแค่ความน่ารักกันแค่นั้นเองนะฮะ ผมก็เลยว่าหา drop เอาดีกว่าก็ได้มานะครับ จะได้เจ้าตัวนี้มานะฮะ แล้วจะ แล้ว <laughs> ขอไป แล้วจะเจาะรูทำ skill ยังไงล่ะพี่นะฮะก็คือว่าไอเนี่ย skill ที่มันว่างๆเนี่ยเราจะทำแล้วเราจะเจาะให้มันเป็นช่องยังไงนะครับ ก็คือว่าต้องมีหนังสือหรือว่าอาหารสัตว์เนี่ยนะครับจำไม่ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะฮะ ขอดูแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่มีเดี๋ยวดูใน cash shop แล้วกันนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะต้องซื้อใน shop นะ shop item เนี่ยนะฮะก็เป็น pet training นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นหนังสือ skill นะ นะฮะต้องมีอาหารสัตว์ มันจะเป็นอาหารกระป๋องนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปหาตรงไหนนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ลืมไปแล้วนะฮะเพราะว่าไม่ได้ยุ่งกับส่วนนี้ตรงนี้นานเลยนานเลยนะฮะนานเลยแหละนะฮะ แล้วก็ต้องมีหนังสือ skill เนี่ยเล่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะใส่ skill ให้มันนะครับ นะฮะก็ดีกว่าภาคแรกอยู่ตรงที่ว่า ไม่ต้องมานั่งเก็บเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็คือว่าถ้ามีของมีอะไร ของมีอาหารกระป๋องอะไรก็ยัดมันไปเลยนะครับ เพื่อเปิดช่องนะแล้วก็ใส่ skill เข้าไปเลย นะเนี่ยนะฮะอันนี้ตัวอะไรเนี่ย หมีเหรอวิญญาณหมี นะฮะก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้จากต้องทำอีเวนต์อีเวนต์นะฮะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ อ๋อปิดดูไม่ได้ด้วย เปิด private นะฮะ ก็โอเคครับผมก็ โอเคก็สำหรับช่วงธรรมะต่อไปนะครับผมนะช่วงธรรมะต่อไปนะฮะก็ สำหรับช่วงสัตว์เลี้ยงนะฮะเนี่ยก็จะเป็นอีหมาอะไรเนี่ย นะมีหลายอย่างนะครับจริงๆสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะฮะ เพียงว่ามันจะมาขายเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงอีเวนต์เท่านั้นเองนะฮะ นะครับผมก็ มีประมาณนี้แล้วนะฮะ ก็ สำหรับช่วงถัดมาต่อไปนะครับกับคำถามที่ว่าสัตว์เลี้ยงหาจากไหนนะครับผมก็มาไขคำตอบให้แล้วนะครับผม นะก็มาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะก็คือว่าต้อง มี2แบบนะครับก็คือ เติมเงินซื้อเอาหรือทำกิจกรรมนะครับ เพื่อได้สัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่าชังนะฮะสัตว์เลี้ยงที่มันไม่ใช่ monster ในเกมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงที่ drop จากบอสนะครับจากบอสใน dungeon นะครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงแต่ว่าจะเป็น monster ในเกมนะฮะก็จะ drop ตาม dungeon ตามบอสตัวสุดท้ายใน dungeon นะครับตามใน map เลยนะมันก็จะ drop monster ในดันนั่นแหละฮะ นะครับอันนี้ก็ไอตัวนี้ผมได้มาจากดันเลเวล10นะฮะ ตัวข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ก็จะได้ตัวที่เหมือนกระต่ายก็ไม่เชิงอะไรก็ไม่ใช่เนี่ยนะฮะ แล้วมีนี่แล้วก็ไอตัวนี้ จุกวิที่มันคานๆเนี่ยน่าจะมาจากดันเลเวล19นะฮะ นะฮะ นะฮะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับบอกไม่หมดนะฮะถ้าให้อธิบายเนี่ยยาวนะครับว่าตัวนี้มาจากไหนอะไรมาจากไหนเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับก็ สำหรับ ในช่วงของคำถามที่ว่าสัตว์เลี้ยงหาจากไหนนะครับ นะฮะก็ มีเท่านี้แหละนะฮะก็ผมก็บอกไปแล้วนะว่าหาจากไหนบ้างนะครับนะฮะ มีกี่แบบนะครับโอเคนะครับก็ถ้า มีตรงไหนที่ ผิดพลาดหรือว่า ไม่ได้บอกนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะหรือว่าตอบอะไรไม่ครบเนี่ยนะฮะ ในช่วงนี้นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะฮะ นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ในช่วงของถามมาต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคำถามอะไรนะฮะ ก็ รอติดตามกันให้ดีนะครับผม นะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดไลค์แฟนเพจแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม นะฮะก็ มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่วงถามมาต่อไปที่2ช่วงที่2นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ